ซึ่งทางท่านอธิบดีจตุพรท่านก็บอกว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศท่านไม่ขัดข้อง เพราะฉะนั้นในส่วนของร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำเนี่ยขอให้รอทางสภาปฏิรูปทำให้เสร็จ แล้วมีการใช้ในช่วงบทเฉพาะกาลก็คือมีการกำหนดในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นว่าจะให้กนชชุดเดิมเนี่ยเข้ามาฟังก์ชันหรือว่ายังไง ซึ่ง หลังจากที่มีการ ส่งผ่านข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปถึงพลเอกฉัตรชัยแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ รัฐบาลโดยพลเอกฉัตรชัยก็ยังไม่ได้มีคำสั่งไประงับกฤษฎีกาว่าให้หยุดการพิจารณาร่างพระราชพระราชบัญญัติของกรมทรัพยากรน้ำกฤษฎีกาก็ยังทำงานไปเรื่อยๆสภาปฏิรูปในฐานะคนยกร่างฉบับใหม่ จึงมีความไม่ชัดเจนว่าเอ้าตกลงยังไงต่ออันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ยังค้างอยู่นะคะเรื่องที่สองที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆและเป็นประเด็นมากและมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พูดในห้องนี้วันนี้คือ Data is power ที่ผ่านมาการบริหารจัดการประเทศล้มเหลว เรามีความสับสนกันมากในเรื่องของข้อมูลตั้งแต่ปีห้าสี่และในปีนี้เราก็ยังสับสนกันมากในเรื่องของข้อมูลในในช่วงหน้าแล้งมีคนที่ออกมาพูดว่าจะมีคลื่นสิบสองเมตรมีคนที่ออกมาพูดต่างๆนานาซึ่งคนที่ออกมาพูดไม่ใช่หน่วยงานที่มีภารกิจโดยตรงในเรื่องนี้แล้วนอกจากนั้นคนที่ออกมาพูดเนี่ยก็ยังได้มีความพยายามที่จะยกร่างพระราชบัญญัติของตัวเองที่เรียกว่าพระราชบัญญัติสารสนเทศทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งเนื้อหาสาระเนี่ยเรายังไม่เห็นแต่สิ่งที่มีการสรุปออกมาจากในก่อนที่จะมีการนำเข้าครม.คือมีการยกระดับองค์กร ในระดับ ไม่รู้ในระดับอะไรอ่ะแต่มันไม่ใช่ระดับชาติอ่ะก็คือตอนนี้เขาอยู่ภายใต้พระราชกฤษฎีกาแต่เขามีความพยายามที่จะยกระดับองค์กรของตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นระดับชาติซึ่ง ก่อนที่จะมีการยกร่างนี้เนี่ยเราได้เรียนเชิญทางหน่วยงานนั้นมาให้ข้อมูลมาร่วมรับฟังในส่วนของการปฏิรูปข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของภาคประชาชน หน่วยงานนั้นมา หลังจากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปหน่วยงานนี้ยกร่างและผ่านเข้าครม.ซึ่งเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เราทำโดยที่ทุกอย่างโปร่งใสเรามีการจัดรับฟังประชาชน ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำเราเชิญนักวิชาการเราเชิญสื่อเราเชิญท่านในฐานะองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของท่านแต่หลังจากนั้นหนึ่งเดือนมันมีเรื่องนี้ซึ่งมันขัดกับสิ่งที่เรากำลังพยายามปฏิรูปซึ่งเรา ทำการปฏิรูปก็คือภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเราก็มีความเป็นกังวลว่าถ้าหากพระราชบัญญัติฉบับนั้นได้มีการประกาศใช้ผ่านกฤษฎีกาออกมาแล้วจะทำให้การปฏิรูปล้มเหลว จะทำให้ประชาชนภาคลุ่มน้ำรวมทั้งสื่อมวลชนและนักวิชาการไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศได้ จึงต้องเกิดการเสวนาวิชาการขึ้นในวันที่ แปด กรกฎาคมในหัวข้อเปิดร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและเรียกร้องความชัดเจนของภาครัฐในการปฏิรูปการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำด้วยปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นที่